นี่คือไฮไลท์สำคัญของการแถลงนโยบาย จากนายกอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยครับ หลังรับพระบรมราชโองการ นายกได้ประกาศนโยบายสี่ด้านสำคัญ โดยเฉพาะในด้านความมั่นคงที่น่าจับตาเป็นพิเศษ นายกยืนยันว่า รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อลดความสูญเสียของประชาชนทั้งสองประเทศ แต่มีประเด็นที่เน้นย้ำชัดเจนครับ ประเทศไทยจะต้องไม่มีวันเสียดินแดน แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว พร้อมย้ำว่าคนไทยต้องไม่เสียประโยชน์ และต้องมีชีวิตที่ปกติสุข นอกจากนี้ นายกยังควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยตัวเอง เพื่อเร่งดำเนินการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทชายแดน อย่างรวดเร็วและครอบคลุมทุกครัวเรือนครับ งานนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาล ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ควบคู่ไปกับการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริงครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายด้านความมั่นคงที่นายกประกาศบ้างครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญครับ